นะครับ บักเขียบภาษาอีสานเรียกบักเขียบนะครับ ภาคไหนเรียกอะไรก็มาดูกันนะครับ มาดูครับ บักเขียบ มันตั้งแต่ฝนตกอะนะครับ ประมาณ 4-5 เดือนย้อนหลังอะนะครับ ไม่ได้บำรุงเลยนะครับ หญ้าก็ขึ้นรกไปหมด อันนี้ก็คือ ตอนนี้ก็คือกำลังเคลียร์ตัดหญ้า แล้วก็พยายามเดิน เขาเรียกว่าซ่อมระบบน้ำนะครับ นี่บักเขียบ ปีก่อนก็ได้ผลผลิตก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ปีก่อน นี่บักเขียบ หรือว่าน้อยหน่านะครับ น้อยหน่านะครับนะ ส่วนคราวนี้ระบบน้ำ ระบบน้ำอ่ะที่สวนผมก็จะใช้สองระบบก็คือปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำก็คือดูดน้ำจากสระขึ้นมานะครับ แล้วก็น้ำบาดาล น้ำบาดาลก็คือน้ำดูดขึ้นมาใช้นะครับพี่นะ เห็นไหมฮะ แล้วก็ต่อสายพวกเนี้ยนะครับ ต่อสายแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ใช้สปริงเกอร์หัวเล็กปิ้ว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 เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ก็เปิดไว้อย่างนี้เลย เพราะว่าพวกระบบน้ำมันเป็นระบบโซลาร์เซลล์อยู่แล้ว มันไม่ต้องใช้ไฟใช้อะไรนะครับ พี่นะ ก็ถือว่าสะดวกดีนะครับพี่นะ แต่ว่ามันสิมีปัญหาหน่อยหนึ่งก็คือ มันต้องทำทำซ่อมๆ เห็นไหมฮะ บางทีเราตัดหญ้าตัดอะไรมันโดนมันขาดมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ นี่ครับ แต่มันก็เบื้องต้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ เบิ่งครับ นี่จังสิกะปลูกบักสีดาแซมนะครับ ดูนะครับ เบิ่งฝั่งพุ้น มันยังตัดหญ้าไปยังไม่ถึงนะครับ ฮกอึ่งตึงอยู่นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ รกมากนะครับ รกมาก อันนี้ยังไม่ถือว่ารกเท่าไหร่นะครับ ตอนช่วงฝนตกหนักๆนะ โอ้โห <laughs> หญ้าแบบเพียงเอวนะครับนะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวก็เราก็จะจัดการอันนี้ให้หมดนะครับนะ ปีนี้ก็ <laughs> หวังว่าผลผลิตมันจะได้นะครับนะ เพื่อเดี๋ยวเอาไปขายเอามาแบ่งปันกันนะครับพี่นะ ก็เบื้องต้นก็เอามาให้พี่ๆได้ดูเปลี่ยนชมบรรยากาศนะครับ